สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Opera และต้องการตั้งตัวเครื่องมือค้นหานะครับ ให้เป็น Google หรืออยากจะใช้เป็นตัวอื่นสามารถตั้งได้ตามนี้เลยง่ายๆครับผม อย่างแรกนะครับ ให้เราเปิดเจ้าตัวเบราว์เซอร์ Opera ของเราขึ้นมานะ และให้สังเกตในแถบด้านซ้ายนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูจุดๆๆนะครับ มุมซ้ายมือด้านล่าง จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า Setting นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟืองนะครับสำหรับคนที่เป็นภาษาอื่น เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆ ทางด้านหลังนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยมนั้นได้เลย แล้วเราก็จะเข้ามาที่หน้าตาตั้งค่าแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตที่เมนูทางด้านซ้ายตรงนี้นะ ตรงที่ลูกศรชี้ ให้กดไปที่เมนูที่สองนะครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยตรงนี้ครับผม เมื่อกดไปแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า Engine การค้นหานะครับ หรือว่า Search Engine อ่า ตรงนี้นะครับก็คือตัวที่เราใช้อยู่นะครับ เราต้องการเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเนี่ย ให้กดไปที่คำว่าเปลี่ยนนะครับ หรือว่า Change ทางด้านหลังได้เลย และก็เลือกตัวที่เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนไปใช้ได้เลยนะครับ ให้จุดกลมๆมันไปขึ้นหลังตัวนั้นนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดไปที่ปุ่มตั้งค่าเป็นเริ่มต้นทางด้านล่างตรงนี้ครับผม เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยน Search Engine ให้กับเจ้าตัวเว็บของเราเนี่ย เราสามารถปิดหน้านี้ออกไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ